อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีเย็นเย็นหกโมงกว่าแล้วหกโมงครึ่งของวันเสาร์ที่สิบหนึ่งนะครับ เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามอันนี้วันนี้เอามาลงอีกคลิปหนึ่งนะ เพราะว่าคลิปตะกี้เวลามันไม่พอ แล้วก็ อยากจะมานำเสนอสิบห้าต้นพันเนี่ยครับสิบห้าต้นพัน เนี่ยครับ ก็จะไม้จะคะๆไปเลยนะ ก็โขดก็ใช้ได้แล้วครับอ้วนใหญ่ใช้ได้เลยนะ ไม่ได้บึบบับอะไรมากมายครับเนี่ยครับเป็นไม้ดอกแรกเนี่ยครับพญาเพิ่มทรัพย์ ครับแล้วเป็นไม้ดอกใหม่ไม้ตัวใหม่มี เนี่ยครับสิบห้าต้นพันก็ จะเอามานำเสนอครับมีอีก สามสี่ ชุดนะครับ ดอกมันบานแล้วก็ขายโละๆขายเหมาเหมาขายถูกๆไปเลยเนี่ยครับไซส์นี้เลยนะไซส์เต็มๆกระถางหกนิ้วครับเล็กกว่าไซส์สิบเอ็ดต้นพันนิดนึง ก็จะมีดอกใหม่แต่ชุดสิบห้าต้นพันนี่ชุดเล็กชุดต้นเล็กนี่จะมีดอกใหม่ๆไปเยอะเนี่ย ดอกใหม่ตัวนี้ครับดอกยังไม่บานเลยดอกใหญ่มากสีเหลืองนะครับสีเหลืองคล้ายๆดอกจำปาเลยดอกใหญ่ๆเงี้ย ครับสีเหลืองนี้แล้วก็มีเหลือง เหลืองอะไรนะเหลืองมูลลายเหลืองมูลลายเนี่ยครับเหลืองตัวนี้เหลืองตัวนี้ คนไปเนี่ยครับไปไปในเกือบทุกเจ้านะทุกเจ้าก็จะมีครับเพราะมันมีเหลืองมูลลายอยู่ เจ็ดแปดต้นเนาะ แล้วก็มีชมพูตัวใหม่ตัวนี้ ครับเนี่ยครับดอกยังไม่บานเนาะ มองก็ไม่ค่อยออกอ่ะเนี่ยครับชมพูไหนหาไม่เจอ คล้ายๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับคล้ายๆแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะ เนี่ยครับ ไปมีเหลืองนี้ไป อันนี้ก็สวยเนี่ยครับเหลืองนี้ไป นะเหลือง เนี่ยครับเนี่ยครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยครับ ก็มีตัวนี้ไปนะมีตัวนี้ไปให้ท่านลูกค้าด้วย แล้วก็มีชมพูทรัพย์เจริญมีไปมีพญาเพิ่มทรัพย์ไปมีแดงดำตัวนี้ไป ครับเนี่ยครับแดงดำตัวนี้ ก็สวยดี ครับก็เป็นสิบห้าต้นพันมีอีกหนึ่งสอง สาม สี่ชุด ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับก็ก็มีมีประมาณนี้เพราะว่าอยากจะปล่อยปล่อยถูกๆให้ออกไปครับแบ่งแบ่งลูกค้าเพราะบางลูกค้าบางท่านนี่คือต้องอยู่บ้านคือไม่รู้จะทำอะไรก็เอาต้นไม้เลี้ยงไม้เล็กก็ได้สวยๆค่อยๆทำค่อยๆดูไป แล้วก็ เอาไปแบ่งปันกันครับก็ผมขายเหมาเลยครับสิบห้าต้นพันบาทขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อยห้าสิบพัสดุหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไซส์อ้วนๆเลยครับส่วนอย่างอื่นก็ ที่ลงไปเมื่อรอบสองโมงหรือสามโมงใช่ไหมที่ลงไปก็มีสามต้นพันนั้นก็ใหญ่ๆเลยนะสวยๆก็ขาย ขายเหมาๆขายถูกๆเลยสามต้นพันขอค่าส่งก็เท่ากัน อี เอ็ม เอส สองร้อยห้าสิบพัสดุหนึ่งร้อยห้าสิบครับครับก็ก็ตอนนี้ก็จะขายของในราคาที่ดั้มลงแต่ว่าขายเป็นเซ็ตใหญ่หน่อยเพราะว่า คือส่งเที่ยวนึงก็อยากจะได้กำไรสักสองร้อยครับพูดตรงๆกำไรนิดเดียวกำไรน้อยมากเพราะว่าค่าส่งสองร้อยห้าสิบนี่เกินเกือบทุกเจ้า เกินทุกเจ้าไม่ใช่เกือบทุกเจ้าเกินทุกเจ้าแหละครับแล้วก็แล้วก็ถ้าส่งปริมาณน้อยผมก็จะไม่เหลือกำไรเลยแต่ว่าถ้าเราส่งในปริมาณที่ประมาณเนี้ยประมาณที่ผมลงเนี่ยผมก็จะเหลือสองร้อย สองร้อยกว่าบาทต่อต่อหนึ่งชุด มันก็ยังทำให้ผมพอหมุนได้ครับครับก็ก็อยากจะให้ช่วยกันสนับสนุนครับก็แล้วก็เป็นการแบ่งปันอ้อแมสแมสก็คือเนี่ยวันนี้ผมแพ็คแม็กผมแพ็คต้นไม้ส่งก็คือแมสผมหมดแล้วผมไปสั่ง ที่ที่เขาผลิตเขาผลิตให้ไม่ทันเพราะว่าเพราะว่ามันมีหลายที่หลายที่ก็ไปก็ ส่งชุดหลังนี่จะ ชุดชุดยังไงชุดเนี้ยชุดต่อไปจากเนี้ยครับก็จะยังไม่มีแมสให้นะครับเพราะว่าเขาบอกวันจันทร์อังคารถึงจะได้แมสอีกสี่โหลหรือห้าโหลไอ้ที่เอามานี่คือแจกไปหมดละแจกใส่กล่องไปให้หมดแล้วก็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 รอแมสกันหน่อยก็รอแมส ก็จะจะพยายามพยายามบอกเขาให้เอามาให้เร็วเพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้กันทุกเจ้าใครที่เอาต้นไม้ไปก็อยากให้ได้ทุกเจ้าเป็นการ น้ำจิตน้ำใจกันเล็กๆเป็นการ ตอบแทนที่ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือผมมาตลอดก็คือเล็กๆน้อยๆอะครับผมก็อยากเป็นเป็นส่งส่งแรงใจช่วยก็จะทำแมสไปให้ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรดีเดย์ก็เป็นแมสผ้าสองชั้นปิดก็คือหลายๆท่านก็ได้รับแล้วก็ก็อยากจะให้ใส่กันแล้วก็เป็นเป็นน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆก็อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในนิดๆหน่อยๆตามอัตภาพอะครับครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ